กิมจิเลยค่ะยังไม่เห็นหรอ กิมจิยังไม่เห็นหรอ
มาซื้อโทรศัพท์กันนะคะ มาเลือกโทรศัพท์กัน ตอนนี้ตกเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเลือกโทรศัพท์อันนี้ในร้าน โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็มีให้เลือกไม่เยอะเพราะว่า ก็เอารุ่นที่มันใหม่ล่าสุด เพราะว่าคนส่วนมากก็จะเลือกรุ่นใหม่ล่าสุดกันมากกว่านะคะ ก็จะมี ให้เลือก ไม่เท่าไหร่
고객님 같은 경우는 이 호텔까지 아니면
เขาจะไม่มีขายเครื่องเปล่านะคะ ต้องขายเป็นแพ็กเกจนะคะ ขายแพ็กเกจก็คือขายแบบว่าต้องมีโทรศัพท์ด้วย เครื่องคู่กับรายเดือนนะคะ ขายเป็นรายเดือนอย่างเดียวนะคะ
대신 데이터도 통화도 무제한하고 데이터도 무제한.
ชุนชีทึกะ อันนี้ราคาพิเศษนะคะ1 เดือน 22,000원 다 포함 월요금 단돈. อันนี้เดือนละ20,000อันนี้ตัวนี้เดือนละ30,000 39,000นะคะ
이게 성능이 떨어지진 않거든.
อ๋อ
이게 말씀드렸죠.
มี memory นะคะ ประมาณ128กิกะไบต์นะคะ อันนี้รุ่นนะคะ
아니 중간에
นี่รุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาแจ้ง
기계 진이한테 받으신 거예요.
ก็ตกลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เอารุ่นใหม่ล่าสุดเลย รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกยังไม่ถึงเดือน
그러니까
ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้
나중에라도
อันนี้คือ รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นใหม่ล่าสุดที่ ยังออกไม่ถึงเดือนนะคะ คือรุ่นนี้ตกลงก็คือเอารุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
라인도 혹시 패스워드 다 아시나요?
네?
라인 패스워드 아세요?
비밀번호.
아니요.
아, 그 뭐세요?
뭐 지금 다 찾았?
มี login
ไล 잊어먹었어요.
ไอดี
잊어 아.
เดี๋ยวพี่เยอะเยอะกินให้
ไลไล
เดี๋ยวพี่ทำให้อันนี้ก็ได้ นี่นะคะ มาที่ร้าน KT ของ KT นะคะ ซื้อโทรศัพท์ อันนี้เขาก็จะมีน้ำผลไม้ แจกด้วยนะคะ คนที่เข้ามานะคะจะเลือกเอา นะคะมีน้ำผลไม้ แจกก็มีชา มีกาแฟด้วยนะคะ ตัวนี้โอ้โหมีโฆษณาถ้าใครสั่งทีวีมีรุ่นใหม่นะคะก็จะให้จอนี้ด้วย จอใหญ่ ๆ นี่ด้วยนะคะ ให้จอแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณมีทีวีมีอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะคะ ต่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านนะคะ อันนี้โปรโมชั่นใหม่นะคะ ก็จะให้จอใหญ่ ๆ นี้ด้วย แล้วก็มี อินเทอร์เน็ตติดที่บ้าน แล้วก็รวมโทรศัพท์ด้วยนะคะ อันนี้คือของที่จะแจกของที่จะให้สมมติว่าถ้าคุณสั่งมือถือนะคะ ก็จะมี ของติดไม้ติดมือนะคะก็มีหลายอย่างนะคะ ให้ตรงนี้นะคะ เนี่ยของที่จะแจกให้นะคะ นะคะ อันนี้อยู่ที่ terminal รถไฟตัว station นะคะรถไฟค่ะป้าย ข้างหน้า station รถไฟนะคะ ถ้าใครจะไปรถไฟนะรถไฟไปที่โซลหรือไปที่ไหนนะให้ต้องมาขึ้นที่นี่นะคะ ที่หมกโพนะคะเป็นตัว ป้ายรถไฟอะค่ะขึ้นเขาเรียกว่า station รถไฟใช่ไหมคะ อันนั้นป้ายรถเมล์นะคะแต่เป็นรูปเหมือนหัวรถไฟเลยค่ะ อันนี้ป้ายรถไฟ เราก็จะใช้กัน ตอนนี้ค่อนข้างจะพลุกพล่านนะคะ คนก็จะเยอะสักนิดนึงนะคะ โอเคนี่ค่ะก็จะมาในร้านนะคะก็พามาซื้อเรียบร้อยตกลงซื้อเรียบร้อยกำลัง เปลี่ยนเครื่องอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีหลายรุ่นค่ะจะเลือกนะคะ วันนี้ก็จะคุยนานสักนิดนึงนะคะเพราะว่าที่จะคุยนานเรื่องเกี่ยวกับสเปคที่ตัวเองต้องการหรือว่าน้องๆเขาต้องการที่จะก็มาช่วยคุยนะคะ เพราะว่าเราต้องคุยเอาความต้องการของเราให้มากที่สุดเราก็จะได้สิ่งที่เราพอใจมากที่สุดนะคะ โอ้ตรงนี้เขามี Apple ด้วยนะคะ Apple 11 Pro นะคะ ก็มีนี่ค่ะตัวของ แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกวัยรุ่นกันซื้อกันนะคะพวกของ Apple นะคะ คนในนี้ก็สามารถก็จะใช้ของที่ในประเทศนะคะ ใช้ในประเทศกันมากกว่านะคะ นะคะโอเคพี่แจงก็เนี่ยค่ะมาแนะนำมาเชิญชวนมา ซื้อ โทรศัพท์มือถือในช็อปมือถือกำลังรอช่วงกำลังรอนะคะ นี่ในร้านขายมือถือจำหน่ายมือถือพนักงานมีแต่ผู้ชายค่ะ มีอยู่3คนนะคะ กำลังรอกันอยู่นะคะ โอเค นะคะวันนี้พี่แจงก็ นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีวันนี้คุยเรื่องเกี่ยวกับการซื้อมือถือในเกาหลีจ้า นะแกรักทุกท่านรักทุกคนนะคะแล้วก็เจอกันครั้งต่อไปค่ะ นะคะเดี๋ยวพี่แจงก็จะหาเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังกันอีกเหมือนเดิมค่ะแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ